มวยคู่แรกวันนี้ สู้กันในพิกัดน้ำหนัก 134 ปอนด์ในรุ่นไลท์เวทนะครับมุมแดงรายนี้จาก กันทารมศรีสะเกษ รณชัย ก.วุฒิชัย น้ำเงิน จากรัตนบุรีสุรินทร์ เพชรศิลาช.สามพี่น้อง ผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่วรชัยผู้ซ้อนให้คะแนนพงศักดิ์ไปละม่อมวรชิตแช่มชื่นแล้วก็สุนทรศรีบัวลานะครับ มวยคู่แรกวันนี้นะครับขอที่เชิญนะครับคุณสันติตติยะพรสุขผู้อำนวยการฝ่ายขายการตลาดบริษัท55 โปรจำกัดนี่แหละครับรถกระบะไฟฟ้าฤทธดาร่ามอบพวงมาลัยให้กับมวยคู่แรกวันนี้นะครับระหว่างรณชัย ก.วุฒิชัยกับเพชรศิลาช.สามพี่น้องนี่แหละครับบริษัท55 โปรผู้แทนจำหน่ายฤทธดาร่ารถกระบะไฟฟ้าอเนกประสงค์ที่ให้ความหรูหราสะดวกสบายระดับ SUV ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเป็นเจ้าของฤทธดาร่าได้แล้ววันนี้ที่สุขาภิบาล 5 นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณสันติตติยะพรสุขโทรศัพท์หมายเลข 0982614411 ชมการชกคู่แรกเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ อาทิตย์ที่ 17 สิงหาคมนะครับกับมวยดีวิถีไทยครับอยู่กับมิสเตอร์ปองพินิจพลขันและก็พี่แจ๊สธรรมราชประสิทธิ์ดิษฐ์อำไพเปิดหัวด้วยพิกัดน้ำหนัก 134 ปอนด์ครับรณชัยเจอกับเพชรศิลา
สวัสดีครับคุณผู้ชมแล้วก็พี่น้องแฟนมวยทุกคนทุกท่านนะครับทางช่อง8นะครับแล้วก็แอปพลิเคชันของพรายทีวีครับ ได้เวลาของทุกท่านแล้วครับเรามาตามกันเลยครับเปิดหัวความมันคู่แรกของเราในวันนี้ครับรณชัย ก.วุฒิชัยหรือว่าเจ้าธนูเพชรเกียรติชัชนันท์ครับ นักชกวัย 23 ปีจากอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับการศึกษาจบชั้นม.6 มีคุณขวยบางข้อแหลมนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยป.พินพัฒน์ ค่ายใหญ่ค่ายดังแล้วครับมีวังหินปราสาทหินพิมายครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับ วันนี้วัดเก่าแล้วครับทางด้านของเพชรศิลาศิษย์สามพี่น้องครับ หรือว่าศิลาเพชรสสุรเดชหรือว่าฟ้าลิขิตพรวารินแล้วครับ นี่เป็นอดีตดาวดังแล้วครับหายไป7 ปีครับวันนี้กลับมาใหม่นะครับในวัย30 ปีจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ มีคุณกฎชวันนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ ดาบเทวดาครับ วุฒิชัยมวยไทยครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวุฒิชัยมวยไทยครับ เพชรศิลาหรือว่าศิลาเพชรเป็นน้องชายของศิลาฤทธิ์ ศิลาฤทธิ์นี่เป็นอดีตแชมป์มวยรอบโตโยต้าแล้วครับ ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมา ชกกับตัวดีๆมาทั้งนั้นแหละครับไม่ว่าจะเป็นเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ไม่ว่าจะเป็นอภิวัตรสสมนึกไม่ว่าจะเป็นขวานเพชรสสุวรรณภักดีครับ แล้วหลังจากนั้นหายไปครับวันนี้กลับมาใหม่ครับในวัย30 ปีครับ
มาเจอรุ่นน้องครับที่สูงยาวกว่าหนุ่มสดกว่าครับแต่ว่ากระดูกประสบการณ์อยู่ที่เขาเลยนะครับทางด้านของเพชรศิลาครับกลับมาแล้วครับ ขอบพระคุณการสนับสนุนนะครับของ Toyota K Motor นะครับอยากได้รถทุกรุ่นสวยๆของ Toyota ต้องคิดถึง Toyota K Motor นะครับนี่คือศูนย์บริการอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับมีศูนย์การขาย 21 แห่งศูนย์บริการ 19 แห่งกระจายอยู่ทั่วทั้งกรุงเทพและปริมณฑลครับโทรสอบถามได้ที่ 02 662 6555 ยาแผ่นตราเสือ 11 ตัวสำหรับดองเหล้าแก้กระษัยบำรุงร่างกายแล้วก็ยาดองเหล้าเสือ 11 ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกายบำรุงโลหิตโดยนายห้างเชิดชัยเอื้อบุญญนันท์ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งตองหนึ่งที่หนึ่งของลูกหมากรถยนต์ลูกหมากคุณภาพดีมากแต่ราคาถูกของบริษัทบางกอกออโตพาร์ทจำกัดโดยคุณปนวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์โทรศัพท์ก็ 0818895339 รวมไปถึงจิวเจิ้งปูเซนเจียวหนังอาหารเสริมบำรุงร่างกายสำหรับท่านชายครับโดยบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอียวเอียกรุ๊ปจำกัดมีวางจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven ทั่วประเทศโทร 026882324
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนครับ ขอบพระคุณทุกสินค้านะครับสนใจลงโฆษณาติดต่อมาได้เลยครับที่ฝ่ายการตลาดของมวยดีวิถีไทยของเรานะครับ เดี๋ยวมาดูครับทางด้านของเพชรศิลาครับน้องชายของศิลาฤทธิ์กระดูกดีแน่ครับ ตอนนี้มีคุณกฤชวรรณกองวังนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะสาวสวยนะครับ มีดาบเทวดานะครับวุฒิชัยมวยไทยครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับดูนะครับกับการกลับมาใหม่ในรอบ7 ปีนะครับ
ลุ้นเลยนะครับคู่แรกวันนี้นะครับ สู้กันในพิกัด134ใหญ่เลยนะครับในรุ่นไลท์เวทด้วยนะฝ่ายแดงรณชัยน้ำเงินเพชรศิลานะครับแหมซ้ายกับขวาเนี่ยไฮไลท์ผมน่ารักมาก
เนี่ยครับซ้ายครับประสบการณ์สูงเลยนะครับต้นๆจะต้องอึดอัดหน่อยนะครับ ทั้งตัวเจ้ารณชัยและก็กองเชียร์ครับ แข้งซ้ายสูงนะครับ เพชรศิลาครับ ยังหาตัวเพชรศิลาไม่เจอนะครับรณชัยครับ เหลี่ยมเชิงแพรวพราวอยู่แล้วครับ เรื่องของประสบการณ์นี่แหม่ ประมาณห่างกันนี่ก็ประมาณสัก4กระบุงนะครับ ทุกอย่าง เดี๋ยววัดกันครับโอ้โดนซ้ายมาอีกแล้วครับรณชัย
เอาละครับเดี๋ยวดูนะครับว่าสภาพร่างกายของเพชรศิลาจะเป็นอย่างไรหมดยกที่1ไปชมโฆษณาสวยๆเดี๋ยวกลับมาตามครับ
น้องปุ๊กถือผ่านบนเวที
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณเพิ่มเติมนะครับกับเหลียงเซนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงร่างกายไม่เป็นสองคลองใจชายโดยบริษัท พลัสเบล่าไทยแลนด์จำกัด 0815545464 พรยาเป่าคอตรากาไก่เจ็บคอเป็นแผลในปากลิ้นแตกใช้ยาพรยาเป่าคอตรากาไก่เป็นยาแผนโบราณและก็ยากุมารตรากาไก่แก้โรคตานขโมยพุงโรก้นปอดนะครับโดยแพทย์หญิงณัฐภานีทัศนพงศ์โทร 056-271-179 ขอบคุณกับทางด้านของอุปกรณ์มวยอาวุธอุปกรณ์มวยของคนไทยเพื่อมวยไทยโคคาโคล่าหาทิพย์ภาคใต้ 14 จังหวัดโดยท่านพลตรีพัชระรัตกุล
แล้วครับไปกันต่อครับบนเวที ยกที่2นะครับเปิดหัวความมันคู่แรกทางช่อง8มวยดีวิถีไทยของเราในวันนี้ครับอาทิตย์ที่17สิงหาคมนะครับ นั่นแหละครับได้คนละอย่างดีคนละแบบนะครับ ทางด้านของเพชรศิลา ก็ต้องบอกว่าได้เก่าได้กระดูกครับเพชรศิลาหรือว่าศิลาเพชรหรือว่าฟ้าลิขิตนั่นแหละครับ แต่ว่ารูปร่างช่วงชกอาจจะเป็นรองครับ กับการหายไปครับในขณะที่ทางด้านของวุฒิชัยแน่นอนว่าเด็กหนุ่มร่างกายสดกว่าครับ ได้ช่วงแล้วครับแต่ว่าวันนี้วัดเก่ารุ่นพี่เดี๋ยวดูนะครับว่าเจอกระดูกชิ้นใหญ่ๆแล้วจะเป็นยังไงครับ ซ้ายกับขวาด้วยครับใกล้ๆกลางเวทีครับ ในวัย30 ปีก็ต้องบอกว่ายังดีอยู่ยังแจ๋วอยู่แล้วครับ เนี่ยครับหมัดขวาลวงทองแข้งซ้ายมาครับ วุฒิชัยจะไปหลบสายตารุ่นพี่ไม่ได้นะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับหลายๆฝ่ายเลยทีเดียวสุพรแก้วรัศมีโชตินะครับจาก SP กันศาสตร์ด้วยแล้วก็อุทัยทัพอาสาชูชีพตรีโภคาดรช้างด้วยนะสจเอกสจหลายรุ่นรายการนี้แล้วก็พี่เปียกนะครับคุณประภาบุษยวดีนะครับนี่พี่เปียกสจพี่อุทัยแล้วก็นายกโด้งด้วยเอาครับ
สู้กันต่อนะครับ แยบขวาเอาไว้ครับเพชรศิลาโดนขวาของรณชัยครับ สายวืดครับเพชรศิลาครับทีบโอ้โห <laughs> ล้มกลิ้งล้มหงายแล้วครับรณชัยครับ
นั่นแหละครับยังไม่ถึงตัวแล้วครับลุกขึ้นมาขยับเดินแล้วครับ ต้องเดินเร็วต้องเดินแรงแล้วครับถ้าอย่างนี้พี่ไม่เหนื่อยนี่ลำบากแล้วครับเพราะว่าประสบการณ์สูงอยู่แล้วครับ เชิงชกไม่ต้องพูดถึงแล้วครับสำหรับทางด้านของเพชรศิลา ที่ผ่านมาต้องบอกว่าชกรายการใหญ่ๆครับ ต่อยมวยเอกๆมาเยอะแล้วครับเพชรศิลาหรือว่าศิลาเพชรหรือว่าฟ้าลิขิตเอาแล้วครับวงในบ้างครับก็ได้แล้วตีได้ไหมครับ หรือว่ายังไม่เร่งครับสำหรับทางด้านของวุฒิชัย
เอาลุ้นเลยนะครับคู่แรกวันนี้นะครับทางช่อง8เอ้าลุ้นเลยซ้ายกับขวา น้ำหนักเยอะด้วยนะ134รณชัยกับเพชรศิลาครับ
สาดมาครับ ขวาไปก่อนครับสายคืนครับ ถีบเอาไว้ อย่าท้อก่อนแล้วกันนะครับรณชัยครับเนี่ยครับก็ค่อยๆเบียดเข้าไปเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดท้อปุ๊บทุกอย่างจบครับ ถ้าเกิดหยุดปุ๊บทุกอย่างก็จบเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดยืนคุยแบบนี้นี่แหม่เพชรศิลานี่จัดจ้านอยู่แล้วครับเอาเตะขวามาพยายามเก็บอาวุธนะครับเพชรศิลา ถึงตัวได้ไหมครับ ถึงตัวได้ไหมอุ้มเอาไว้ครับหมดยก
มาลุ้นต่อบนเวทีเลยนะครับวันนี้เราขอบคุณนะครับคุณสมพรแก้วรัศมีโชติด้วยนะจาก SP อุทัยทัพอาสาชูชีพตรีโภคาอ้าวดรช้างด้วยครับ
นะครับสัปดาห์หน้านะครับวันคล้ายวันครบรอบวันเกิด birthday นะครับของคุณอุทัยทัพอาสาโกน้อยปืนรัตนาครับลุ้นอยู่หน้าจอครับท่านนายกสมชาติเดชดอนสทเม แล้วก็ผอ.นิยมกิจนองสวงเชื่อว่ายกนี้น่าจะเข้มข้นแหละครับ
เอาละครับสู้กันต่อไปนะครับยก3ครับดันครับทางด้านของเพชรศิลาและก็จะคล้องครับคล้องแต่ยังตีไม่ได้นะครับแหมคิดกันนานไปนิดนึงครับกรรมการแยกออกมาครับ ขยับเดินต่อนะครับเอาแข้งขวาของรณชัยครับเกี่ยวได้ดันเข้าเชือกแล้วแม่จะแทงไม่ถึงครับ
อ้าวลุ้นต่อเลยนะครับ คุณนายทาทักไลก็ลุ้นหน้าจออยู่ที่ร้านด้วยนะเอเชียฟาร์มาซีนะครับยิงเยื้องปากซอยทองหล่อสุขุมวิท51นะครับเอาร้านขายยาด้วยเอ้าล็อกไว้ล็อกไว้เสียบไปมาแต่ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ตั้งไว้เลย
เอาแล้วครับปิดเลยครับทางด้านของวุฒิชัย นั่นแหละครับอย่างที่เรียนไปครับเด็กหนุ่มร่างกายสดกว่าครับ อาวุธเริ่มมาแข้งซ้ายนำเข้าไปครับขยับเดินแล้วครับทางด้านของเพชรศิลากับการหายไปครับวันนี้กลับมาใหม่ อาจจะออกไม่เยอะแล้วครับแต่ว่าทุกจังหวะที่ออกนะครับเน้นแล้วครับขวางหน้าประสบการณ์สูงอยู่แล้วครับขวางหน้าแทงเข้าซ้ายครับ รุ่นน้องยังทนได้อยู่นะครับเด็กหนุ่มร่างกายดีแล้วครับมีรายการต่อเนื่องทุกเดือนดันแล้วก็เข้าซ้ายครับ
แม่ แทงเจ็บนะครับเพชรศิลาครับแทงซ้ายอีกทีหนึ่งครับ รณชัยยังไงครับเอาเข่าขึ้นไปแปะ จะสับศอกไม่ถึงนะครับทางด้านของเพชรศิลาครับรณชัยเตะขวาครับ เตะขวามาอีกทีหนึ่งครับพยายามแทงเข่าสวนนะครับเพชรศิลาครับแทงซ้ายมาครับรณชัยความถี่ต้องเริ่มจะมาแล้วครับแม่ตอนนี้นี่ก็เหมือนจะรับไปเยอะนะครับโดนซ้ายอีกแล้วครับ คือบางทีนี่รับก่อนก็ยุบไปก่อนนะครับจะหนุ่มจะสดขนาดไหนก็แล้วแต่ไม่ตอบโต้คู่ต่อสู้เนี่ย เพชรศิลาก็ได้ใจแหละครับเอาหน้าคว่ำลงไปชักจะลุกช้าเหมือนกัน
นั่นแหละครับมาลุยต่อแล้วครับทางด้านของเพชรศิลา หายไป7 ปีกลับมาขนาดนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ เนี่ยครับยัดเข้าไป แต่ชนะไม่รู้เลยครับแต่ว่านาขอก้อนนะครับ ทางด้านเพชรศิลาครับ วุฒิชัยออกไม่ออกครับ ที่ผ่านมารับอย่างเดียวเลยครับจะไปออกตอนไหนครับทีมใหญ่อยู่แล้วครับป่วยบังข้อแหลมแข้งขวาติดบัง เอาละครับมั่นใจในสภาพตัวเองหรือเปล่าครับทางด้านของวุฒิชัย
ฝ่ายแดงนะครับ รณชัยน้ำเงินเพชรศิลานะครับเอ้าซ้ายไปอาศัยลูกหน้าดูก่อนดูก่อน รณชัยมองแล้วมองแล้วรณชัยติดอีกติดไปแหม่หน้าตาแค่น่ารักเอ้า ขวาขวาไปเอ้า
สาดแข้งยาวๆครับ เตะขวาไปอีกทีหนึ่งครับแทงมาครับทางด้านของเพชรศิลาครับ เตะขวาไปซ้ายโต้นี่เพชรศิลาเองก็เริ่มจะหายใจลำบากแล้วเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ารณชัยก็ ยังความถี่ เอาเตะขวาครับรณชัย แทงซ้ายครับ เริ่มแทงได้เริ่มแทงได้หมดยก
นะครับมาดูภาพช้านิดนึงนะครับนี่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับนายกชูนี่มาดูสู่ทางด่วนนะครับอยู่ในสนามด้วยนะแล้วก็จะมีวารีด้วยนะครับขอบคุณอุทัยทัพอาสาชูชีพตรีโภคาสมพรดรช้างด้วยสจเอกสจหลายด้วยเลย
ขอบพระคุณนะครับข้าวเกรียบกุ้งฟูชิ3รสชาติรสสาหร่ายรสดั้งเดิมรสบาร์บีคิวและสินค้าใหม่ฟูชิ X ข้าวเกรียบแผ่นใหญ่รสกุ้งคั่วพริกเผ็ดและรสแจ่วฮ้อนรสชาติใหม่สไตล์อีสานครับ โดยบริษัทไพบูลย์โปรดักต์จำกัดนะครับรวมไปถึงบริษัท BCK Supply จำกัดโดยคุณกฤษไกลกลางแล้วก็ค่ายมวยสสต้อยแปดริ้ว BCK ยิม
เอาละครับ เชื่อว่ายกนี้น่าจะเข้มข้นแล้วครับ ขยับเดินแล้วครับทางด้านของเพชรศิลากับการกลับมาใหม่ครับ บรรยากาศเริ่มมาครับ ด้านหลังด้านล่างนี่ตอนนี้วุ่นวายไปหมดแล้วครับทางด้านของเพชรศิลาครับที่มุมของเพชรศิลานะครับสั่งเดินครับเอาละครับ วุฒิชัยบนเวทีนั้นวรชัยนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดนักมวยนี่วุฒิชัยนะครับ เข้าซ้ายยัดเข้าไป เอาละครับตั้งแขนไว้เข้าซ้ายยัดเข้าไป เวทใหญ่ๆครับออกมาในหนักๆแรงๆนะครับสะเทือนครับฮึดได้ไม่ได้ครับทางด้านของเพชรศิลานั่นคือคำถามนะครับ
โอ้โหกระทุ้งไป2 ดอกแล้วนี่โอ้มัวแต่คล้องอยู่นั่นน่ะคล้องไม่ตีไม่ได้นะครับเดี๋ยวโดนกระทุ้ง
โอ้โหเนี่ยครับ ความหนุ่มความสดนะครับมองแล้วครับกรรมการก็มองเพชรศิลาแล้วครับยังไงครับคุณลุงโดนแข้งขวาขวาไป2แข้งครับขวาครับทางด้านของ ชักจะได้ใจครับ เบรกครับ เบรกแล้วก็ อ้าว
ให้ข้ามุมทั้งคู่นะครับเดี๋ยวดูนะครับว่ากรรมการจะตัดสินอย่างไรครับ
ไม่
แม่ ขอไม้นะครับขอไม้จาก โฆษกสนามนะครับเดี๋ยวสักครู่เดียวนะครับสักครู่เดียวครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม มวยคู่นี้ไม่มีการตัดสิน เนื่องจากฝ่ายน้ำเงินชกไปสมศักดิ์ศรี
เราไม่ได้คุยโวโด่งดังไกลไปหลายล้านกิโล โอ้โหข้าคือคนไทย มวยดีวิถีไทย